สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังชมคลิปวิดีโออยู่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นสินค้าอีกตัวนะครับ เป็นคันเบ็ดชิงหลิวนะครับ ขนาด สองเจ็ด สามหก แล้วก็ สี่ห้า นะครับ ตัวนี้มีอยู่ด้วยกันสามขนาดนะครับ ตัวนี้จะเป็นซองที่แถมมาให้กับตัวอุปกรณ์นะครับ เดี๋ยวเรามาดู ภายในของตัวอุปกรณ์แต่ละตัวกันเลยนะครับ สำหรับตัวนี้ครับจะเป็นขนาด สองเจ็ด นะครับ หลิว สองเจ็ด นะครับ ตัวนี้ ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ตัวตูด นะครับ ด้านในจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ขนาด สองเจ็ด ครับ คันเบ็ดราคาหลักร้อยกว่าบาทนะครับ ตัวนี้นะครับร้อยกว่าบาทก็สามารถจะเสียวได้เล่นได้เลยนะครับสำหรับคนที่เพิ่งจะหัดเล่นนะครับ หลิวมือใหม่นะครับ อยากจะลองเอาไปตกเล่นนะครับ ราคาก็จะไม่แพงนะครับนี้ ดูครับมีจุกปิดหัวมาให้ครับ นี่ครับ มีเป็นไหมนะครับตัวนี้ ปลายเป็นไหมนะครับ ครับ ตัวนี้มีความยาวที่ สองจุดเจ็ด นะครับ งานก็ใช้ได้ครับ น้ำ น้ำหนักไม่หนักนะครับ คัน สองเจ็ด นะครับตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดู สามหก กันบ้างครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขนาดคัน สามหก นะครับ หลิว สามหก หลิว สามหก นะครับ ตัวนี้ แกะดูภายในนะครับ นี่เลยครับภายใน นะครับ ดูปลายกันบ้างครับ นี่ นี่ครับปลายก็จะเป็นไหมเหมือนกันนะครับ นะครับ เป็นคันขนาด สามหก นะครับ ก็มีความหนา พอสมควรนะครับ ของตัวอุปกรณ์นะครับ นะครับ ก็มีความแข็งแรงอยู่นะครับ ตัวนี้ที่เอาไปลองใช้ดูนะครับ ลองใช้งานจริงไปแล้วนะครับ อัดปลาได้นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูคันสี่ห้ากันบ้างครับ ตัวนี้จะเป็นคัน สี่ห้า นะครับ ลองใช้งานจริงมาแล้วนะครับ ตัวนี้อัดปลาได้นะครับ ตัวนี้ เล่นได้สบายๆครับ ตัวนี้ ปลาไซส์ขนาดโลสองโลนี่ลองมาแล้วนะครับ เล่นได้นะครับ นี่ครับ ภายในนะครับ เปิดโตดฟ้า นะครับ สำหรับคนที่อยากเอาไปลองเล่นนะครับ คนจะมือใหม่นะครับ หันจะหัดเล่นนะครับ ก็สามารถเอาไปลองเล่นได้นะครับ ราคาไม่แพงครับ ตัวอุปกรณ์แค่หลักร้อยสองร้อยกว่าบาทนะครับ พวกนี้ มาดูกันบ้างครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ อ๋อ เอาไปลองใช้ครับ น้ำยังไม่แห้งเลยนะครับ ตัวนี้ แต่เอามารีวิวให้เพื่อนดูก่อนนะครับ ว่ามันสามารถจะใช้งานได้จริงนะครับ เดี๋ยวดูจากคลิปวิดีโอครับ เพราะว่าเอาไปลองลงสนาม ลงบ่อจริงไปแล้วนะครับ สามารถเล่นได้ครับเพื่อนๆ สำหรับหลิวมือใหม่นะครับ อยากจะลองหัดเล่นนะครับ เริ่มจากอุปกรณ์ราคาถูกๆก่อนก็ได้นะครับ พวกนี้มันขึ้นอยู่กับวิธีการเล่นด้วยนะครับ บางทีใช้ราคาเบ็ดราคาแพงถ้าเล่นไม่ถูกวิธีนะครับ ก็หักนะครับ เบ็ดราคาถูกแต่เล่นให้ถูกวิธีรู้จักผ่อนหนักผ่อนเบาก็ สามารถเล่นได้นะครับ รู้จักประคองปลาก็สามารถจะเล่นได้นะครับ ก็ทำให้ ลดความเสี่ยงในการที่อุปกรณ์เราจะเสียหายลงไปได้เยอะนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจนะครับ ก็ เข้ามาคลิกลิงก์ด้านล่างนะครับ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมของตัวสินค้านะครับ ได้จากลิงก์ด้านล่างนะครับ จะเป็นร้านค้าของทางช่องเรานะครับ นะครับ สามขนาดนะครับ สามหกนะครับ ขนาด สี่ห้า สามหก สองเจ็ด นะครับ สามขนาดนะครับ